ในกรณีไทยกัมพูชา ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งละเมิดข้อตกลงหยุดยิง เช่น บริเวณชายแดนรอบปราสาทพระวิหาร หรือพื้นที่พิพาทอื่น ๆ จะเกิดผลกระทบหลายด้าน อย่างเฉพาะเจาะจงดังนี้ 1. การปะทะทางทหาร ทหารทั้งสองฝ่ายอาจตอบโต้กันด้วยอาวุธ เสี่ยงเกิดความสูญเสียทั้งทหารและพลเรือน พื้นที่หมู่บ้านใกล้ชายแดนอาจถูกอพยพอย่างเร่งด่วน 2. ความตึงเครียดทางการทูต ทั้งสองประเทศอาจเรียกทูตกลับ หรือส่งหนังสือประท้วงกัน ยกเรื่องขึ้นในเวทีอาเซียนหรือ UN กระทบต่อความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ การค้า การท่องเที่ยว และแรงงาน 3. เสียความเชื่อถือจากนานาชาติ หากฝ่ายใดเริ่มยิงก่อน หรือละเมิดข้อตกลงอย่างชัดเจน จะถูกประณามเป็นฝ่ายเริ่มความรุนแรง อาจเสียคะแนนทางการเมืองในเวทีโลก 4. ผลกระทบต่อประชาชน ชาวบ้านตามแนวชายแดน เช่น ที่จังหวัดศรีสะเกษหรือจังหวัดพระวิหาร ฝั่งกัมพูชา จะต้องอพยพ เสียชีวิต บาดเจ็บ หรือทรัพย์สินเสียหาย ความหวาดกลัว และผลกระทบระยะยาวต่อเศรษฐกิจในพื้นที่ 5. การเจรจาใหม่หรือการแทรกแซง อาจต้องเปิดโต๊ะเจรจาใหม่ผ่านตัวกลาง เช่น อาเซียน หรือศาลโลก ICJ องค์กรระหว่างประเทศอาจเรียกร้องให้หยุดยิงอีกครั้ง หากจำได้ในปี 2554 หรือ 2011 เคยเกิดเหตุปะทะหนักระหว่างทหารไทยกัมพูชา ใกล้ปราสาทพระวิหาร แม้มีข้อตกลงหยุดยิง แต่ก็ถูกละเมิดหลายครั้ง และส่งผลให้ศาลโลกต้องเข้ามาแทรกแซงชั่วคราว